ที่ด่านเก็บค่าผ่านทางอู่ตะเภา อำเภอบ้านฉางจังหวัดระยอง นายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม เป็นประธานในการเปิดทดลองใช้ทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลขเจ็ดช่วงกรุงเทพพัทยามาบตาพุดมีนายสราวุธทรงศิวิไลอธิบดีกรมทางหลวงและผู้บริหารกรมทางหลวงร่วมเปิดงานรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมกล่าวว่ากรมทางหลวงจะเปิดให้ประชาชนทดลองใช้บริการทางหลวงพิเศษหมายเลขเจ็ดสายกรุงเทพบ้านฉางส่วนต่อขยายช่วงพัทยามับตาพุดในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบหกนาฬิกาถึงสิ้นเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยไม่เก็บค่าธรรมเนียมผ่านทางเป็นระยะเวลา สาม เดือน เพื่อทดสอบระบบอำนวยความสะดวกแก่ประชาชน คาดว่าจะมีรถมาใช้บริการไม่ต่ำกว่า สามหมื่นหกพัน คันต่อวัน ทั้งนี้เมื่อเปิดให้บริการเต็มรูปแบบในช่วงเดือนกันยายนนี้ จะจัดเก็บค่าธรรมเนียมผ่านทางในอัตราใหม่ตลอดเส้นทางจากกรุงเทพมหานครถึงด่านอุตภเปารถยนต์สี่ล้อ ยี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยสามสิบ บาท รถยนต์หกล้อ สี่สิบห้าถึงสองร้อยสิบ บาท และรถยนต์มากกว่าหกล้อขึ้นไป หกสิบถึงสามร้อยห้า บาท